โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว โอ้โหแต่ทางให้ตายสิ เดี๋ยวดูครับ โอ้โห ลงได้ไหมเนี่ย ทางแคบมากๆเลย โอ้ดูทาง ต้นไหนเนาะนี่ คือเก่าครับ อยู่ตาม ทุ่งนาเหมือนเดิม นี่ทางจะไปยังไงเนาะนี่ ต้องขุดคันนาแล้ว อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้มาขนต้นไม้ต้นหยังนอ โอ้นู่นเห็นแล้วเหรอเห็นไหม นู่นนู่นตัดกิ่งออกมาแล้วนั่นนะ เห็นไหม นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่นั่นนะ นั่น โอ้โห ตอนนี้กำลังใช้ริปเปอร์ครับในการขุดคันเท ฮะ อ้าว ที่ ผมพาเฮ้ยเรารถรถปิอัพไปไหนวะเราบอกตามรถพ่วงไปแล้วพี่ ผมก็เหยียบแล้วทีนี่ ไม่คือไปแล้วแต่ว่า
ตามรถพ่วงดำเลยเนาะ
เราว่าตามรถพ่วงไปแล้ว
ตามมาลากเลย
เออตามคนลากไปแล้ว <laughs> โอ้ไม่ต้องขุดหรอกทำนี่ เราปีนเลย โอ้
โหดเกิน เกินโหดเกินนะแก
อ๋อแค่เรือนั้นน่ะ
เอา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 น้อยเอาน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนมันหนักอ่ะ
อ๋องั้น
ตอนออกมาน่ะ
ต้นอะไรต้นต้นจะบกป่ะ
ต้นจะบกสองต้น
ต้นกระบอก
ใส่ได้สองต้นไหมพี่
ไม่รู้แล้วต้องดูก่อน
ผมนี่มีต้นเล็กต้นหนึ่งนี่มองไม่เห็นเนี่ย ต้นเล็กกับต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็ตัด
ต้องดูตอนใส่ต้นหนึ่งก่อนอะ
ครับต้องใส่ต้นเล็กก่อนมั้งใส่ต้นเล็กถัดไปข้างหลังแล้วก็ใส่ต้นใหญ่
ครับ เพราะวิ่งไกลเราก็อยากใส่ให้มัน
ใส่มัน
ได้สองเนาะ
แล้วนู่นต้นอีกต้นไอ ต้นไหน ต้นมั่งอีกต้นหนึ่งอยู่โคกปราสาทวิ่งทางเข้าบ้านหลักเข้ามา
อ๋อ
เห็นไหมแยกบ้านหลักเข้ามาหาโคกปราสาทอะกู้ตู้อยู่นะ
ครับ ตรงเลย อ่า
รอกู้ตู้อยู่
ไปแล้ว นี่ เจอเจ้าร็อก ซ้ำใบปัดปีนอย่างเดียวแหละบริยาน ขับเคลื่อนสองเพลาครับอู้วันนี้แดดร้อนเหมือนเดิมอ่ะ แต่แดดไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าร้อน เออ เอาไอ้เรา เราใส่สองเพลา ขึ้นไม่ไหว อี แด โอ้ ร้อนร้อน แดดไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าเหมือนอากาศมันอ้าวๆยังไงไม่รู้ แต่วันนี้ลมลมมานี่แบบเย็นอยู่นะ มีลมเย็นอยู่สงสัยน่าจะมีฝนตก อ่า ที่ใดที่หนึ่งนะครับ วันนี้ย้ายสามต้นครับ ถ้ารถเพลาเดียวก็ลำบากหน่อยนะ ปีนคันนาไม่ได้ รถคันนี้ ได้มานี่ถือว่า ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับคุ้มมากเลยอ่ะ มีอาวุธติดตัวมันก็ดีอย่างนี้แหละ ดีอยู่ได้เคนสามตัน ก็ยังพอได้อยู่ครับ ถ้าเคนเล็กกว่านี้ก็ กระเทินครับ เจอแล้วครับต้นกระบอกครับนี่สองต้น อู้เดี๋ยวเราไปดูว่า อ่า ทรงไม้เขาสวยไหม เขาเรียกว่าทรงไหมเขาเรียกว่าทรงหรือว่าอะไรวะ เอาคุดคุดคุด ทรงมันสวยไหมเนี่ย โอ้นี่ก็โอเคอยู่นะ อุ้ยต้นนู้นสวยว่ะ สองต้นเลยครับตรงนี้ครับ เฮ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฟอร์ม ฟอร์มสวยไหม ไม่ได้เรียกทรงครับเรียกว่าฟอร์ม ต้นนี้ฟอร์มก็โอเคอยู่นะ สวยอยู่ โอ้ สองแฉกสูงมากเลย ฟอร์มได้เลยครับต้นนี้ เออเขาขุดฐานได้ได้ใหญ่ดีมากเลยดู อันนี้ขุดกี่วันนี่
วันเดียวครับ
นี่นะสองต้นนี้วันเดียว อ้าวแล้วใครมาฟันอะไรนี่
ตั้งนานแล้ว
ที่ร้อยเขาฟันก่อนบ่
ไปฟันก่อน
นี่ก็สวย ไปดูอีกต้นหนึ่งต้นนั้นฟอร์มสวยมากเลย ต้นนี้ฟอร์มสวย อู้นี่สวยมากเลย มันอยู่ในทุ่งนามันอาจจะดูไม่สวยนะ แต่พอเอาไปปลูกที่บ้านปุ๊บ มันจะดูแบบเด่นมากเลยนะครับ โอ้ ต้นนี้ฟอร์มสวยครับเนี่ย โอ้คนต้นนี้มันใหญ่ ใหญ่กว่าของผมอีกนะนี่ แต่ใหญ่แต่ช่วงโคน โอ้ ดินเหมือนจะขุดง่ายอยู่นี่ สวยสวย ฟอร์มสวยอยู่ต้นนี้ แค่นี้ยกไหวครับ ไม่มีปัญหา อ่าพวกต้นกระบอกเขาให้ดูฟอร์มคือดูตรงนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่า ภาษาเขมรเขาเรียกว่าสปือเนาะ เนี่ยเนี่ยมันจะมีแบบอย่างเงี้ยลวดลายอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันจะออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเหมือนมะเฟืองอ่ะ ถ้ายิ่งเป็นอย่างนี้ เยอะๆอ่ะมันสวย ดูธรรมชาติครับมีปลวกมีอะไรด้วย อืมต้นนี้ฟอร์มสวยนะนี่ สวยอยู่ดู ใหญ่พอๆที่เอาไปบ้านผมเลยเนาะ ใช่ไหม เท่ากันเลยสูสีกันเลย แต่ว่าจะใส่ไปสองต้นได้ไหมเนี่ยต้องรอดูเนี่ย มันวิ่งไกลด้วยมันถ้าเอาต้นเดียวไปมัน เสียเวลาแล้วนี่เนาะ ต้องสองอ่ะ โอ้ ทีมงานเก่าตัวนี่ ทีมงานเข้มแข็ง
แล้วก็ได้มาขุดเหมือนกัน
ฮะ
มาขุดคือกัน
มาคุยกันบ่
ครับ ต้นหนึ่งอยู่น้ำปลา
สองต้นนี้ขุด
ต้นหนึ่งอยู่น้ำปลาวันไหนหรอก
สองต้นนี้ขุดวันเดียวบ่
วันเดียววันเดียว
โอ้แสดงมันขุดง่ายบ่
ขุดง่ายดินทรายขุดง่ายถ้าดินแข็งเลยทรมาน
โอ้ เตรียมหลุมแล้วบ่นี่
เตรียมแล้วเมื่อวาน
โอ้ วันนี้ยกไปก็ลงหลุมอย่างเดียวเลย เอาดันมานี่ดันล้มไปนู่น เนาะ ดันไปทางไหนวะ เดี๋ยว อะ อะไรนะ
ลงมาได้
ดันไปทางไหน
มันบ่มี
ไปนู่น ดันไปนู่น เออ เดินหน้ามานี่เลย มานี่ ต้องดูลายในการดันให้มันล้มครับ เราจะได้ยกง่ายตัวเองใช่อะไรหรอก ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ไม่มันว่าใกล้เกินบ่เรา ได้บ่ ใกล้ไปไหม เอ๊ะ ขยับไปโน่นน้อยหน่อยนะ เอาไปโน่นเลยไปโน่นเลยหาหัวไปโน่น เอาตรงไปเลยตรงไปเลย เอาตรงไปตรงไป ห่างมานี่หน่อยห่างมานี่หน่อย อีกอีกให้มันลงอันนั้นพอดีเลย พอ โอ้ มุดป่าเลย โอ้ต้นนั้นก็สวยนั่น ดันนู้นก็หล่อเนาะดับตุยนู้วี ตุยเนี่ยเป๊ะ ฮะ ที่มันรั่ว
ต้องออกเวใช่ไหม
นี่
ลวก บาโมชาเลยเหรอ เทโซคุณคงเป้เว้ย
เออ
ได้มา มาจากว่าคุณผม ตำเชื่อนะใบดำตุ้ยเต้เว้ยมันมันลาเต้บ้านอะเดิมทุ่มยาเดิมเลยดำมุน
เรือมันรอ
อย่างเจ้านั่นหล่อ
อ๋อ
เคยอะไรดำชุดดำสองไอ้ดำคู่เรื่องดำยิงคมนะ
เออเออ
ต้นไม้ต้องเอาอย่างนั้นเพราะเราต้องเอาไปเลี้ยงแบบใหญ่มันไม่ใช่ว่ามันอยู่กับพื้นที่มันมันจะ
อ๋อ
มันจะโตอยู่กับเรามันไม่โตแล้วนะ
อ๋อมันไม่โตแล้ว
ครับมันแค่ เออแค่แตกกิ่งแค่แผ่ใบแค่นั้นแหละ
อืมเราต้องเอาต้นขนาดนี้แหละพอดีเนาะ
ต้นขนาดนี้กำลังสวย
อยู่ในทุ่งนาอาจดูไม่เด่นพอไปอยู่ที่บ้านปุ๊บเด่นเลยใช่
เป็นเลย ครับ
เหมือนไปปลูกที่บ้านมันดูเด่นเลย
สวยเลยนะ อันนี้พี่เปียกยังอยากได้ต้นตะยึงอีกเลย
บอของแก
หาหาหาแถวนู้นเลย
ของแกมีกี่ต้นแล้ว
ผมว่าจะเอา ไม่มีมีต้นเดียวเล็กๆนะ
อ๋อ ต้อง
ผมว่าจะเอาต้นใหญ่ที่ผมชี้ใส่นั่นแหละ
เนาะ
ยกไหวไหม
น่าจะไหวนะ
ไหว ไม่ต้องล้อมใหญ่หรอกพี่
ไหวอยู่ ไหว
เพราะผมกว่าผมจะได้ลงมือขุดให้อีกนะ ถ้ากระทิมเนี่ย จะขุดแค่ แค่ภายในถึงวันที่สิบห้าแค่นั้นเลยถ้าเข้าเข้าวัดก็นู่นแหละหลังสงกรานต์นู่นเราได้ออกมา
อ๋อ เดี๋ยวจะทำการดันล้มก่อนครับอันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ ใครสนใจต้นไม้ก็อะไรก็โทรมาบอกผมได้ได้ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด อยากได้ต้นกระบกต้นนางกวัก ต้นกระโดนเดี๋ยว จะหาให้นะครับ ราคาไม่แพงครับพร้อมส่งพร้อมปลูกเลย สวัสดีครับ